สทุกชัยชนะของสสทุกคนคือการเพิ่มความหวังและความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลง ภายใต้ประชาธิปไตยแบบการเลือกตั้ง เอาละเราไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแบบไม่หวนคืนกลับมาแล้ว นะครับก็คือ ความจากเดิมที่ไม่เคยมีใครเชื่อว่าการเมืองแบบอนาคตใหม่การเมืองแบบก้าวไกลเป็นไปได้ในการเมืองไทยที่เป็นจริง ความคิดนี้พังทลายไปหมดแล้ว ถูกไหม การเลือกตั้งข้างหน้าไม่มีคำถามแล้วว่า ก้าวไกล จะชนะการเลือกตั้งไหม มีแต่คำถามว่าก้าวไกลจะได้สองร้อยไหมสองร้อยห้าสิบหรือเปล่า นี่คือต้นทุนทางการเมือง ที่พวกเราไม่เคยมีมาก่อน แต่จะมีในการเลือกตั้ง หลังจากนี้เป็นต้นไป
เอ่อสมาชิกเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกคนเข้าใจนะครับว่าการที่กฎหมายเข้าสู่สภาเนี่ยมันมีกระบวนการที่อะไรไงหนึ่งสองสามนะวาระหนึ่งวาระสองวาระสามคืออะไรนะครับดีไหม โอเคอ่ะไอ้ก็ได้
โอเคก็กระบวนการในการพิจารณากฎหมายเนี่ยนะคะ กฎหมายที่จะออกมาบังคับใช้ได้ฉบับหนึ่งเนี่ยพรบหรือว่าโอเคมันจะมีพรบกับพรกนะคือถ้าเป็นพรกเนี่ยคือรัฐบาลเสนอนะคะ แต่ว่าเออเอาแบบปกติเลยก็คือถ้าเป็นพรบเนี่ยมันจะสมมติว่าเรามีร่างร่างหนึ่งนะคะ เราก็เปิดรับฟังความคิดเห็นก่อนก็คือยื่นเข้าไปในสภา เปิดรับฟังความคิดเห็นตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ก็คือให้ประชาชนหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์สภา แล้วก็รับฟังความคิดเห็น หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาปุ๊บก็จะมีการเอามาเรียงกันเนาะว่ากฎหมายไหนเนี่ยจะได้เข้าพิจารณาก่อนหลัง แต่ว่าคือเอาพูดกันตรงๆเนาะที่ผ่านมาเนี่ยในสภาเนี่ยกฎหมายที่จะได้พิจารณาก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นกฎหมายที่มีร่างของครม.ประกบ เพราะว่าคือประเทศไทยมันตลกอะค่ะคือถ้าไม่มีร่างของครม.ประกบเนี่ยเขาจะรู้สึกเขินว่าเหมือนครม.ไม่ได้ทำการบ้านอะไรเงี้ยคือดังนั้นก็คือร่างของครม.เนี่ยจะมีโอกาสถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาก่อนเนาะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือจะเข้านะคะมารับหลักการในสภา ก็คือคนที่เสนอร่างกฎหมายเนี่ยก็จะมาพูดว่าหลักการคืออะไรเหตุผลคืออะไรนะคะแล้วก็สสยกมือว่าผ่านไหมนะคะในในการรับร่างหลักการและเหตุผล หลังจากนั้นจะมีการตั้งสิ่งที่เรียกว่ากรรมาธิการนะคะเพื่อพิจารณาว่าแต่ละมาตรารายประเด็นลงรายละเอียดเนี่ยมันแบบยิบย่อยคือเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ยก็คือรอบแรกเนี่ยคือเหมือนเสนอหลักการใหญ่ๆไปก่อนได้ว่าอยากจะแก้อะไรเนาะแล้วก็เข้าไปคุยรายละเอียดกันในกรรมาธิการ หลังจากนั้นกรรมาธิการก็จะมีเป็นรายงานรายงานออกมาเนาะแล้วก็ให้ สภามาโหวตกันนะคะก็มันมันจะมีวาระหนึ่งวาระสองวาระสามนะคะที่ที่แบบต้องให้โหวตกันก็กระบวนการมันก็จะเป็นประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าหนึ่งพรบหนึ่งฉบับที่อันนี้ไม่ไม่เคยไม่เคยอยู่ในร่างกระบวนการ ใช้เวลาน้อยที่สุดหรือว่ามากที่สุดประมาณเท่าไหร่ที่จะออกพรบหนึ่งฉบับ
จากประสบการณ์ผมเนี่ยถ้าเข้าสภาไปแล้วผมไม่เคยเห็นต่ำกว่าประมาณสี่ถึงหกเดือนนะคือนอกจากผ่านสสไปแล้วต้องผ่านวุฒิอีกแล้วก็จะไปประกาศใช้ในราชกิจจา
วุฒิ ลืมไปเลยว่าประเทศเรามีวุฒิสภาด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาจากการสรรหากันเองระหว่างกลุ่มอาชีพนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับท่านใดที่อายุถึงเกณฑ์แล้วก็ไปสมัครสวกันให้เยอะๆนะครับ
หลายๆอย่างในการเมืองไทยมันเกิดขึ้นเร็วมากภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้รับมอบหมายนะครับให้มาพูดเรื่องของทิศทางต่อไปของพรรคก้าวไกลนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะก้าวต่อกันอย่างไรบ้างซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ผมเองก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับสมาชิกในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเช่นกันนะครับแต่ละสุดสัปดาห์เนี่ยสสก้าวไกลก็จะกระจายตัวไปในแต่ละจังหวัดแล้วก็จัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้เพื่อสร้างบทสนทนาและก็แลกเปลี่ยนมุมมองกับสมาชิกครับ ถ้าพูดถึงก้าวต่อไปของพรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องยอมรับว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะหลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย สิ่งที่มันอยู่ในใจหรือคำถามที่มันอยู่ในใจของเพื่อนๆสมาชิกหลายคนก็คือว่า นิติสงครามที่กำลังเกิดขึ้นและจะตามมาเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อสถานะพรรคก้าวไกลนะครับอย่างที่เรารู้กันตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เพ่งเล็งไปที่สองสมรภูมิสมรภูมิที่หนึ่งก็คือสมรภูมิกกตนะครับที่มีการยื่นเรื่องเพื่อจะนำไปสู่การยุบพรรค สมรภูมิที่สองซึ่งคงเป็นสมรภูมิที่ใช้เวลานานกว่าก็คือการยื่นเรื่องไปที่ปปชนะครับเพื่อพยายามจะเรียกร้องให้มีการตัดสิทธิ์นักการเมืองก้าวไกลบางส่วนนะครับบน ข้อกล่าวหาเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าอยากจะสื่อสารสั้นๆนะครับเพียงแค่สามประเด็นนะครับโดยเฉพาะข้อกังวลที่ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆสมาชิกหลายคนมีเกี่ยวกับเรื่องการยุบพรรคนะครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยสำคัญมากผมคิดว่าเราต้องอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าพรรคถูกยุบแน่นะครับหลังจากไปคุยกับสมาชิกหลายคนเนี่ยต้องยอมรับว่าบทสนทนาหลายครั้งมันมักจะเริ่มต้นว่ายุบแล้วเอาไงต่อนะครับแต่ผมต้องย้อนรีวายกลับไปก่อนว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าพรรคถูกยุบแน่นะครับผมเชื่อว่าทีมกฎหมายของเราก็ดีนะครับแล้วก็ผู้บริหารของเราก็ดีก็จะพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราผ่านกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบเหมือนเกมฟุตบอลนะครับถ้าเราตามหลังอยู่แล้วยังไม่หมดเวลาเนี่ยเราไม่มานั่งคิดนะครับว่ารอบหน้าจะวางแผนยังไงจะจัดผู้เล่นยังไงจะวิเคราะห์คู่แข่งไงเราก็ต้องทำเต็มที่ในสนามจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อพยายามจะชนะในสนามนั้นให้ได้นะครับและผมย้ำว่า การพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพรรคก้าวไกลต่อกรณีการยุบพรรคเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่เฉพาะพรรคก้าวไกลอย่างเดียวแต่มันเป็นการพยายามจะยืนยันว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำหากในอนาคตมีการกระทำโดยพรรคการเมืองอื่นหรือว่านักการเมืองคนอื่นที่มีชุดความคิดแบบอื่นมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับผมคิดว่านี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญว่า ชัยชนะของพรรคก้าวไกลในคดียุบพรรคไม่ได้ส่งผลแค่ต่อพรรคก้าวไกลแต่เป็นการสร้างบรรทัดฐานและยืนยันความบริสุทธิ์ของเราซึ่งจะสำคัญต่อการเมืองไทยนี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ หลายคนก็อย่างที่คุณชัยธวัฒน์เกริ่นไว้นะครับก็อาจจะมองว่า ถ้ายุบพรรคไปแล้วนะครับยังไงพรรคก็ต้องโตนะครับ หรือว่ายุบไปแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้คนอาจจะเห็นความผิดปกติในการเมืองไทยมากขึ้นแล้วก็แปรมาสู่จำนวนผู้สนับสนุนเพิ่มเติมขึ้นนะครับแต่ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะย้ำกับทุกคนก็คือว่าเราต้องช่วยกันยืนยันนะว่าอย่าทำให้บทสนทนาเรื่องการยุบพรรคเนี่ยมันเป็นบทสนทนาที่กลายเป็นเรื่องปกติหรือประชาชนชินชานะครับผมเข้าใจว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยมันมีการยุบพรรคเกิดขึ้นในหลายครั้งหลายยุคหลายสมัยนะครับแต่เราต้องพยายามจะช่วยกันสร้างบรรยากาศและก็ปรับเปลี่ยนระบบการเมืองเพื่อไม่ให้การยุบพรรคนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆก็ตามนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่สามที่อยากจะฝากก็คือว่า แน่นอนผมก็เชื่อนะครับว่าหากสมมติกรณีเลวร้ายมันเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วมันมีการยุบพรรคเกิดขึ้นจริงเนี่ยยังไงสิ่งที่มันยุบไม่ได้ก็คือชุดความคิดอุดมการณ์ที่มันหลอมรวมผู้สนับสนุนพรรคที่ยังไงมันก็ต้องไปต่อผ่านยานพาหนะอื่นๆนะครับแต่หลายคนอาจจะมองด้วยซ้ำว่า อย่างที่บอกคือยิ่งยุบแล้วคนอาจจะเห็นความผิดปกติมากขึ้นอาจจะมีแนวร่วมเพิ่มขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เลยนำมาสู่ชุดความคิดว่ายิ่งยุบยิ่งโตแต่ผมอยากจะทิ้งแบบนี้ว่า เราไม่ต้องถูกยุบเราก็โตได้นะครับ <laughs> เราไม่ต้องถูกยุบเราก็โตได้แล้วผมคิดว่าเราทุกคนในที่นี้อยากโตโดยที่ไม่ได้ถูกยุบนะครับแล้วก็โตโดยการสร้างผลงานทางการเมืองนะครับทำงานเชิงความคิดเพื่อทำให้ คนในประเทศนี้หันมาร่วมฝันกับเรามากขึ้นหันมาเชื่อมั่นในแนวทางที่เรานำเสนอกับสังคมมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นประเด็นสั้นๆที่อยากจะฝากเกี่ยวเรื่องกรณีการยุบพรรคนะครับดังนั้นเนี่ยณเวลานี้ผมไม่สามารถยืนยันได้และไม่เชื่อว่าในที่นี้มีใครที่สามารถยืนยันได้ว่านิติสงครามทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจะไปลงเอยอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าอะไรบ้างที่มันอยู่ในการควบคุมของคนของพรรคก้าวไกลที่อยู่ในการควบคุมของสมาชิกทุกคนในพรรคก้าวไกลนั่นคือการพยายามจะทำงานต่อไปนะครับพิสูจน์ผ่านการกระทำพิสูจน์ผ่านการทำงานเพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เราทำให้หรือว่าไม่อยากให้นิติสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราเสียสมาธิออกจากการเดินหน้าในการทำงานแล้วก็พิสูจน์ว่าแนวทางที่เราเสนอเนี่ยเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่สุดจริงๆนะครับก็เลยอยากจะทิ้งท้ายว่าแล้วถ้าเราจะเดินหน้าด้วยการทำงานพื้นที่ที่เรามีในการทำงานเนี่ยมันมีพื้นที่อะไรบ้างนะครับผมคิดว่าถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยมันมีสี่พื้นที่ที่สำคัญนะครับพื้นที่ที่หนึ่งแน่นอนนะครับคือพื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎร ถึงแม้เราไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังหรือว่าจำนวนผู้แทนราษฎรเยอะที่สุดในบรรดาพรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้พื้นที่นี้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดในการผลักดันวาระการเปลี่ยนแปลง วิธีหนึ่งนะครับที่เราจะใช้ในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่สภาเนี่ยคือการเสนอร่างกฎหมายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยพรรคก้าวไกลหรือว่าสสพรรคก้าวไกลเสนอไปแล้วรวมกันเกือบจะห้าสิบฉบับนะครับถ้าใครสนใจรายละเอียดว่ามีหัวข้ออะไรบ้างนะครับมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของพรรค